สวัสดีครับ พบกับผมช่องบักจอนไนโตรนะครับ วันนี้ EP 2 ช่วงสุดจัดนะครับ วันนี้ <laughs> โอ้ยรถขับเบาๆหน่อยสิโชเฟอร์สัน ครับวันนี้เราได้นำอะไหล่ part อะไหล่ของ Toyota 86 นะครับ ของผู้จัดการผมเอง เดี๋ยวเรากำลังจะไปอู่นะครับ เพื่อส่งอะไหล่ตัวเนี้ย ไปทำใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าอู่ที่นั่นเขาทำอะไรกันมั่งนะครับ ว่าเป็นอู่อะไรยังไงทำอะไรเกี่ยวกับรถยนต์มั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าปากทางเข้าอู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในอู่เนี่ย เขาทำอะไรเกี่ยวกับรถมั่งนะครับ อู่นี้นะครับทำสีด้วยนะครับ แล้วก็รับทำช่วงล่างแล้วก็วางเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ถ้าวางเครื่องเนี่ยจะเป็นอู่ข้างในอีกอู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีบริการรถสไลด์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงอยู่ในบริเวณอู่แล้วนะครับ อู่นี้เนี่ย พี่เอ็กนะครับ พี่เอ็กเจ้าของอู่เนี่ย แกทำเกี่ยวกับพวก มิล่านะครับ มิล่าแต่งซิ่งสวยๆ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า มีกี่คันนะครับ สีอะไรมั่ง โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้า ผมจะไปถ่ายใหม่ เอาแบบถ่ายเต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่เอ็กซ์เจ้าของอู่เขาเนี่ยพอดีติดธุระนะครับ ไม่ได้อยู่ที่อู่ ผมก็เลยไม่ ตดทำควยอะไรไอ้บ้า โชเฟอร์ผมตดนะโคตรเหม็นเลย เอาละครับผมไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเพราะว่าเจ้าของอู่พี่เอ็กซ์เขาไม่อยู่นะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมไปถ่ายใหม่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายแบบ รายละเอียดมิล่าเยอะๆกว่านี้นะครับโอ้โหไปแล้วครับโคตรเหม็นเลยตดทำอะไร
Welcome to my house.